ตัวตึงฟุตบอลสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ปลดล็อกทบต้นทบดอกเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีกับ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆครับในห้องข่วงเราด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดครับเมื่อคืนนี้คืนฟอร์มครับเบียดเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งแบบพอดีคำรวมถึงทางด้านของมองบน ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับเกตาเฟ่นะครับและเมื่อวานนี้ชุดคอลเลกชันสามแบบนี้จัดหนักจัดเต็มครับบอกแล้วถ้าคืนฟอร์มเมื่อไหร่ครับจะทบต้นทบดอกครับให้กับพี่ๆสมาชิกในห้องข่วงเราแน่นอนนะส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลนะครับที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยครับง่ายนิดเดียวครับปัดขวาไปที่หน้าช่องนะใต้รูปโปรจะมีคำอธิบายอยู่อ่านกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนช่องทาง YouTube ครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับและ member ใหม่ในค่ำคืนวันนี้ครับหนึ่งใบม่วงพี่ๆจะได้เสื้อกีฬาสวยๆครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวส่งตรงถึงหน้าบ้านกันไปเลยนะส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปครับสำหรับค่ำคืน Monday Night นะครับค่ำคืนวันนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนวันอังคารนะครับที่สิบนะครับธันวาคมนะครับโปรแกรมการแข่งขันหลักๆนะครับค่ำคืนวันนี้จะเป็นทางด้านของในศึกแชมเปี้ยนลีกเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดที่หกนั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจหลายสนามนะครับก็ขอหยิบยกหนึ่งทีมหน้ากล้องมาฝากกันหน่อยละกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ตัวตึงฟุตบอลนะครับขอมองไปในศึกทางด้านของแชมเปี้ยนลีกเลยละกันนะเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดที่หกครับเวลาตีสามตรงเป็นบิ๊กแมตช์ นะครับระหว่างทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นนะครับจ่าฝูงจากกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับไม่รู้ว่าฟอร์มดีมาจากไหนนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันตานั่นเองอันดับหนึ่งของลีกกันโชเซเรียอาครับค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะเปิดสนามทางด้านของเจวิสสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแชมป์เก่านะครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ถือว่าณตอนนี้เนี่ยหลังอันดับที่ ยี่สิบสี่ ในรายการนี้นะครับและเป็นรองจ่าฝูงในศึกทางด้านของลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับผลงานในรายการนี้นะสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยนะของฟอร์มอตาลันตาโดดเด่นเหลือเกินนะพวกเขายังไม่แพ้ใครมาตลอด ห้า นัดที่ผ่านมาในรายการแชมเปี้ยนลีกนะเก็บชัยชนะไปสามเหมอไหนเหมอกันไปสองนะครับทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนนนะตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีเส้นทางนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะเป็นโควต้าอันดับ หนึ่งถึงแปด นะสูงมากๆส่วนทางด้านของอตาลันตาภายใต้การคุมทีมของทางด้านจานปิโอโลกัสเปรินีครับก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยระเบิดฟอร์มสุดๆนะครับไม่ว่าจะเอาชนะทางด้านเอซีมิลานในศึกกันโชเซราอิตาลีมาได้ สองหนึ่ง รวมถึงในรายการนี้ครับยังบุกไปอัดทางด้านของยอดทีมครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับอย่างทางด้านยังบอยไปแบบขาดลอยถึง หก ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยโอ้โหฉูดฉาดมากๆนะส่วนแกนหลักวันนี้มาครบเต็มระบบแน่นอนนะครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับก็จะมีทางด้านของเบลัสชิมซิตี้ครับแนวรับอิซักไฮแล้วก็ทางด้านของเซอร์อาร์ตโคลาซินาร์นั่นเองนะครับที่จะยืนเป็นสามเซนเตอร์ส่วนแดนกลางจะเป็นมาเทนเดลูนเอเดซอนนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวหลักนะครับในตำแหน่งห้องเครื่องแดนกลางของอาตาลันตาครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับแนวรุกน่าสนใจนับเดอะแบกนะครับอย่างด้านนะครับอาเดโมล่าลุสแมนนะครับตัวนี้ถือว่าเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆ มักจะเล่นได้ดีนะครับมีความเร็วนะครับมีอาวุธหนักนะครับในความเร็วนะครับที่จะเผาผลาญเกมรับของเรอัลมาดริดนะครับในค่ำคืนวันนี้บวกกับทางด้านของนะครับเดอเคเตเลเล่และหน้าเป้าครับจะเป็นทางด้านของมาเตโอนะครับเลเตกีนั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนในด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นะภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลตินะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะครับกับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับจากโปรแกรมการแข่งขันนะครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเรอัลมาดริดทำไปได้แค่ หก คะแนนจากการชนะ สอง แล้วก็พลาดแพ้ไปถึง สาม เลยนะเกมล่าสุดครับเจอกับจ่าฝูงในรายการนี้อย่างทางด้านลิเวอร์พูลครับยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะที่สนามแอนฟิลด์ก็บุกไปพลาดท่านะแพ้กับทางด้านของลิเวอร์พูลมา สองศูนย์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามมาดริดนะเกมล่าสุดคืนฟอร์มแล้วในเกมลีกครับบุกไปอาคิโลนาไปแบบขาดลอยถึง สาม ประตูศูนย์แล้ววันนี้ข่าวดีของเรอัลมาดริดเลยครับเขาจะได้ทางด้านของแนวรุกนะครับอย่างทางด้านเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับกลับมาบัญชานะครับคู่กับทางด้านของโรดริโก้หน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่ช่วงนี้เนี่ยกำลังมั่นใจนะครับทางด้านมิดฟิลด์แดนกลางก็จะมีทางด้านของจูดเบลลิงแฮมออริเลียงชูอาร์เมนีแล้วก็เฟเดริโกบันเบนเด้ครับแนวรับจะเป็นลูดิเกอร์ครับยืนคู่กับลาอูนผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านของทีเบลกูตัวนั่นเองและผลงานการเจอกันล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้ครับแชมป์เก่ารายการนี้อัดทางด้านของแชมป์ยูโรปาลีกครับอย่างด้านอาตาลันตาไปแบบขาดลอยถึง สอง ประตูต่อศูนย์นะครับและก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับยังยกให้คู่นี้สูสีกันมากๆนะสื่อต่างประเทศเนี่ยมองว่าอาตาลันตาฟอร์มดีมากๆนะครับตลอด แปด นัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยชนะมารวดนะบวกกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเอาแบบว่าเป็นกลางที่สุดเลยนะครับทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่าในรายการนี้เนี่ยมาดริดมักจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูนะครับได้อยู่บ่อยๆนะบวกกับทางด้านของวันนี้หลังพิงฝานะครับถ้ามาดริดไม่สามารถเก็บ สาม คะแนนได้โอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะตกไปเล่นในรอบเพย์ออฟสูงมากๆนะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับตัวตึงฟุตบอลนะครับขอมองไปทางด้านของนะครับทีมผู้มาเยือนอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้และใน เก้าสิบ นาทีครับพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของอาตาลันตาได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลประมาณนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนพี่ด้านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันอยากได้ชุดคอลเลคชันสวยๆแบบนี้เน้นการันตีเราจัดหนักจัดเต็มเมื่อวานนี้ทบต้นทบดอกนะครับและค่ำคืนวันนี้พวกเราจะพร้อมนับสองไปพร้อมๆกันนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ